เขารักคุณไหม จริงๆเขารักคุณนะ เขาอยากเคียงข้างเดินไปกับคุณ อยากไปเดท อยากไปเที่ยวนะคะ เนี่ย คืออยากมีของขวัญให้คุณด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็แสดงว่าจะให้แล้ว แต่ว่ามีประเด็นมีปัญหากันก่อน หรือว่าถ้าเขายัง หรือถ้าคุณไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ย คุณรอนะ เดี๋ยวเขาจะให้ เขากำลังถามตัวเองว่า คุณคือคนที่ใช่แล้วหรือยัง หรือเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่า แล้วถ้าไม่มีคุณนะคะ เขาจะรู้สึกยังไง หรือเขาทำให้คุณน่ะมีความสุขหรือความทุกข์มากกว่ากันนะคะ เขารักคุณไหม แต่เขารักคุณนะ เขาอยากดูแลแล้วก็ปกป้องคุณ อยากทนุถนอมคุณเนี่ย แสดงว่าคุณเป็นคนนั้นตั้งแต่เปิดขึ้นมา คือเขาอยากเป็นคนที่ดูแลใครสักคนหนึ่ง ซึ่งก็คือคุณ หรือเขาอยากให้คนรักของเขานะคะ เป็นคนดูแลเขา หรือเขาต้องการใครสักคนหนึ่งดูแลทนุถนอม คือต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน นั่นก็คือคุณ เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ จริงๆอะค่ะ เขาอยากจะขอโอกาสจากคุณนะ แต่เขาไม่รู้ว่าคุณเองเนี่ยจะให้โอกาสหรือคุณเนี่ยยังมีความรัก ยังมีความต้องการเขาอยู่ไหมนะคะ ถ้าเขามาง้อคุณนะคะ คุณเองเนี่ยจะเข้าใจเขาจริงๆไหม จะโอบกอดเขาไหม เขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยขาดความรักความอบอุ่น หรืออาจจะตามหาความรักนะคะที่แท้จริงจนมาเจอคุณนะคะ เขาจะทำอะไร เราคิดว่าเดี๋ยวเขาจะหาวิธีในการง้อคุณ อาจจะชวนคุณไปเที่ยวทะเลนะคะ หรืออาจจะเอาสัตว์เลี้ยงมาง้อ หรือเข้าหาสัตว์เลี้ยง ถ้าคุณมีน้องหมาน้องแมวด้วยกันน่ะเนาะ อาจจะเอาอันนี้เป็นข้ออ้าง หรือถ้ามีเด็กนะคะ มีหลานมีลูก ก็อาจจะใช้นะคะ เด็กเป็นสื่อนะคะ หรือเขาอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรออกมา อาจจะใส่หน้ากากนะคะ เข้าหากัน หรืออาจจะยังแบบว่าดูสถานการณ์ก่อน แต่เขาอะคิดถึงแล้วก็มองดูคุณอยู่นะ เป็นคนที่ไม่ทำอะไรผลีผลามค่ะ อาจจะเป็นคนที่เพราะว่ามักจะชอบอยู่คนเดียว แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจนะคะ แต่เนี่ยเขาดูสถานการณ์อยู่ เขาจะต้องทำอะไรหลังจากที่ดูแน่ใจว่าสถานการณ์มันสามารถที่จะทำได้นะคะ ประมาณนี้ เลขที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราเห็นมีเลข 31 นะคะ เลข 37 เลข 35 นะคะ เลข 47 เลข 18 นะคะ เลข 38 แล้วก็มีเลข 10 16 นะคะ 20 42 เลข 6 เลข 44 นะคะ แล้วก็มีเลข 40 มีเลข 36 29 14 30 34 43 13 21 25 5 และก็ 9 นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ